สวัสดีครับผมผู้ผมชื่อเคยครับบอย Sukjai Antique นะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นพระอีกชุดหนึ่งนะครับ เป็นพระสิบทิศกรุเหมือนกันกรุทุ่งเศรษฐี นะครับ สวยอันเนี้ยองค์ไม่ใหญ่มากเล็กๆ ประมาณนี้เนี่ยประมาณประมาณเล็กๆเลยนะครับ ไม่ไม่ใหญ่มาก เหมาะสำหรับที่จะไปเลี่ยมคล้องคอสิบทิศ นะครับ สวยงามจริง จะมีบางองค์ที่เนื้อมันจะหายไปบ้างนิดหน่อย แต่ว่า ไม่ไม่เยอะนะครับ เพราะว่ามันเป็น ของเก่าเนื้อมะขามเปียกแร่ดอกมะขามขึ้นเต็มเลยครับ สวยงาม อันนี้ก็ชุดเดียวกันเขาได้มาที่เดียวกัน นะฮะ ได้มาที่เดียวกันที่ของลุงเขา แต่ไม่ไม่กล้าบอกชื่อเขานะฮะของลุงเนี่ยเขาเขาไปได้ของเขามานี่แหละ แล้วเขาก็กำชับผมอย่างนี้แหละ ว่าให้เก็บดีๆ อันนี้ของแท้เลย อืมลุงไปได้มาเองเลยกับมือเลยอะไรเงี้ย ไปเก็บมาเองเลยอะไรเงี้ยเราก็โอเค เราก็มีความมั่นใจในในในชุดเนี้ย นะฮะ มีความมั่นใจมากๆนะครับ ว่าเป็นของดีของแท้ นะครับ ท่านที่สนใจก็ลองดูและพิจารณารีบเก็บนะครับผม เพราะว่า ไม่ไม่ได้มีเยอะ อันเนี้ยมีนิดเดียวผมแยกใส่กล่องไว้ นะครับ ที่ที่เขาที่เขา ที่เขาการันตีมาให้แล้วก็ที่เขา สั่งนักสั่งหนาเลยก็มีชุดเนี้ยนะฮะ ว่าว่าถ้าถ้าใครบอกไม่แท้อย่าไปให้เขานะหรืออะไรเงี้ย ผมก็พยายามออกมาแล้วก็ เผื่อที่ท่านคนที่เคยศึกษามาเคยอะไรมาเนี่ย จะให้ดูและพิจารณานะครับ แล้วก็รีบเก็บ นะฮะส่วนผมเองก็ คงไม่ได้เก็บแล้วเพราะว่าคงจะออกไปเรื่อยๆนะครับ ตรงไหนที่มีช่องทางทำอะไรก็ก็ทำไปเรื่อยๆก่อนตอนนี้นะฮะ ก็พยายามที่จะเอาออกมาเรื่อยๆของดีๆ นะครับ ของดีๆ แล้วก็ของมือหนึ่งนะไม่ไม่มีใครใช้ เพราะของพวกนี้ออกจากกลุ่มมาแล้วก็ถูกเก็บเก็บแล้วก็เอาออกมาให้ท่านผู้ชมได้ชมเลย นะครับ ผู้ติดตาม เอฟ ซี ท่านผู้ชม นะครับ ถ้าสนใจก็โทรเข้ามาได้เลยนะฮะโทรเข้ามาหรือแอดไลน์ก็ได้คุยกัน นะครับ ว่าประวัติเป็นยังไงอะไรยังไงได้มายังไง นะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังได้นะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผมขอบคุณมากครับครับ สวัสดีครับ